วันนี้มาทำบุญอยู่สองวัดนะคะ วัดระฆังนะคะ วัดระฆังกับวัดไตรมิตรนะคะ โฆสิตารามคือที่นี่นะคะ เป็นวัดที่สองนะคะ วันนี้ก็ครูปุ๊กปยาช็อปครูปุ๊กปยาเดคอนขออนุญาตนำบุญกุศลที่ทำมาทั้งหมด ส่งบุญให้กับเพื่อนๆที่เห็นไลน์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนสมปรารถนาทุกๆประการนะคะ ในปีมังกรทองนะคะ น้อมรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขออนุญาตขอพรหลวงพ่อพระพุทธปางเปิดโลกนะคะ เปิดบุญเปิดบารมีเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดความมั่งคั่งเปิดความเจริญ ให้ทุกๆคนที่เห็นไลน์นี้ประสบความสำเร็จในชีวิต หยิบจับสิ่งใดให้เป็นเงินเป็นทอง มีความทุกข์กายทั้งหมดให้ถอนออกไปในปี 66 นับแต่ปีนี้เป็นต้นไป ให้น้อมรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโลกทั้งสี่ เปิดจักรวาล เปิดสมบัติ เปิดความมั่งคั่ง เปิดความเจริญด้วยนะโมพุทธายะสาธุค่ะ